สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เราจะมาดูการกินไม้ของ มีดคม standard กับมีดคมซ้ายขวานะครับ เจ้าตัวซ้ายขวาในใน วันนี้เนี่ยผมจะเลือกคมที่ผมถนัดนะครับ ก็คือคม ด้านซ้ายนะครับ คมสำหรับท่านที่ใช้มีดด้านซ้ายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูชัดๆนะครับ ว่ามันกินไม้แตกต่างกันยังไงนะครับ ผมจะเริ่มจาก ผมจะเริ่มจากเล่มเล่มนี้ก่อนนะครับเริ่มจากเล่มนี้ก่อน มีดสองเล่มนี้รับมาในความคมที่ใกล้เคียงกันนะครับ รับมาในความคมที่ใกล้เคียงกัน ทีนี้เราก็จะมาดู ว่า มีดสองเล่มเนี่ยนะครับ มันจะกินไม้ แตกต่างกันหรือเปล่าครับมันจะกินไม้แตกต่างกันหรือเปล่า เรามาดูกันนะครับ สำหรับมีดที่แบ่งซ้ายขวานะครับ ถ้าเราฟันถูกข้างนะครับ แต่สมมติมีดเล่มนี้เป็นมีดที่ใช้งานสำหรับท่านที่ถนัดซ้ายนะครับ ถ้าเราใช้ถูกข้างนะครับ ถ้ามีดข้างซ้ายนะครับ ฟันด้วยมือซ้าย มันก็จะกินไม้ลงไปตรงๆนะครับ จะกินไม้ลงไปตรงๆ ในขณะที่ ถ้าสมมุติว่า เป็นมีดสำหรับท่านที่ถนัด ซ้ายแล้วมาฟันด้วยมีดมือขวานะครับ เราต้องหักองศานิดนึงนะครับต้องหักองศาก็คือเหมือนกับฟันคม standard นะครับ ทีนี้ ผมจะฟันตัวนี้ก่อนนะครับเรามาดู นะครับมันก็จะ จิกลงไปค่อนข้างจะตรงนะครับ ทีนี้ในขณะที่ ตัวนี้นะครับ ในขณะที่ตัวนี้เห็นไหมครับว่า มันจะ โค้งนะครับ ตัวนี้มันจะโค้งซึ่งเป็นธรรมชาติของมันนะครับ ธรรมชาติของมันก็คือมันจะโค้งนะครับ ถ้าสมมติเวลาเราฟันไม่อยากให้มันโค้งเราต้องหักองศาเยอะๆนะครับเสร็จแล้วเราก็ต้องเกร็งมือด้วยนะครับ เกร็งมือเพื่อที่จะบังคับทิศทางไม่ให้มันโค้งนะครับ แต่โดยธรรมชาติของมันมันก็จะ โค้งไปตามสรีระของคมมันนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะโค้งลักษณะอย่างนี้นะครับ ซึ่งเราจะเห็นทั่วไปนะครับซึ่งเราจะเห็นทั่วไปในคลิปต่างๆนะครับ ที่เขาฟันลักษณะของมีดคมนี้นะครับก็คือมันจะเป็นธรรมชาติของมัน ด้วยสรีระของคมนะครับ ด้วยสรีระของไอตัวยอดคมเนี่ยมันอยู่ตรงกลางนะครับและทีนี้มันมีแก้มด้านข้างนี่ขวางอยู่นะครับ มันจึงทำให้เวลาเราฟันเนี่ยมันไม่ลง center นะครับในกรณีที่เราฟันเฉียงนะครับ นอกจากกรณีที่เราฟันลงไปตรงๆนี้มันถึงจะลง center นะครับถ้าเราฟันเฉียงปุ๊บนะครับ ถ้าเราฟันเฉียงปุ๊บ เราลองนึกภาพว่า ยอดคมมันจะอยู่ด้านข้างนะครับ ยอดคมมันจะอยู่ด้านข้าง center นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาฟันเนี่ยมันจะม้วนเข้าหายอดคมนะครับมันจะม้วนเข้าหายอดคม มันจะม้วนได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ มันจะม้วนได้ทั้งซ้ายทั้งขวา ซึ่งในขณะที่ ถ้าเป็นมีดคมซ้ายขวาเนี่ยนะครับ ฝั่งที่เรียบจะเป็นตัวล็อกนะครับฝั่งที่เรียบกว่าจะเป็นตัวล็อกฝั่งที่โค้งกว่า อยู่ด้านนอกนะครับฝั่งที่โค้งกว่าจะอยู่ด้านนอกเพราะฉะนั้นเวลาฟันเนี่ย เวลาฟันครับ มันจึงลงค่อนข้างจะตรงนะครับ มันจึงลงค่อนข้างจะตรงแต่ไม่ใช่ตรงเป๊ะนะครับเพราะว่าไอ้ตัวแบ่งซ้ายขวาเนี่ย มันไม่ใช่เหมือนคมสิ่วนะครับมันคล้ายๆแต่มันไม่เหมือนนะครับ มันจะมีโอกาสเลี้ยวได้เพราะว่า ในส่วนตรงเนี้ยนะครับส่วนตรงเนี้ยมันมีความโค้งด้วยนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะ ค่อนข้างตรงแต่มันก็มีความโค้งของมันอยู่นะครับแต่ความโค้งมันจะน้อยกว่าฝั่งนี้แค่นั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราฟันเราจึงสามารถ ให้ตัวได้นะครับมันไม่เป็นลักษณะของ มีดคมเดียวเหมือนญี่ปุ่นนะครับ มีดคมเดียวเหมือนญี่ปุ่นเราจะเรียกอีกชื่อหนึ่งว่ามีดคมตายนะครับมีดคมตายก็คือ เราไม่อาจจะ หักเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้นะครับ เอา กรณีที่เราใช้ฝั่งนี้แนบกับไม้ครับ เราไม่อาจจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้นะครับแต่ตัวนี้มันจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้ด้วยนะครับ ด้วยองศาของตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราสร้างองศาเราจะต้ององศาสร้างองศาฝั่งในให้มัน balance นะครับ ความยากมันอยู่ที่ตรงนี้ครับสร้างองศาฝั่งในให้มัน balance balance กับฝั่งนี้ด้วยนะครับคมหนาคมบางมันก็จะมีมันก็จะมีลักษณะของมันนะครับหนาเท่าไหร่ฝั่งนี้ต้องแบนเท่าไหร่ ฝั่งนี้นูนเท่าไหร่ฝั่งนี้บางเท่าไหร่ครับมันจะมีมันจะมีทักษะมันจะมีเทคนิคของมันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าสมมติเวลาเราฟันเนี่ย ถ้าสมมติเวลาเราฟันเราจะเราอยากจะให้มันเลี้ยว นะครับเราอยากจะให้มันเลี้ยวเราก็สามารถทำได้นะครับ เห็นไหมครับ ผมอยากจะให้มันเลี้ยวนะครับ มันก็เลี้ยวได้เห็นไหมครับ มันก็เลี้ยวได้ถ้าสมมติผมไม่อยากจะให้มันเลี้ยวผมอยากให้มันลงตรงๆนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือผมอยากให้มันไปตรงๆนะครับ ผมอยากให้มันไปตรงๆมันสามารถตรงได้สามารถเลี้ยวได้นะครับ แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ย ตัวนี้มันจะเลี้ยวนะมันเลี้ยวง่ายนะครับแต่ตรง ค่อนข้างจะยากนะครับแต่ตรงค่อนข้างจะยากเพราะอะไรถึงยากเพราะมันมีแก้มตรงนี้ครับ เพราะมันมีแก้มตรงนี้มันเลยค่อนข้างจะยากซึ่งในส่วนของตัวเนี้ยมันไม่มีแก้มนะครับในส่วนของตัวนี้มันไม่มีแก้มแล้วมัน ถ้าเราสังเกตดีๆนะครับ เห็นไหมครับถ้าเราสังเกตดีๆอันนึงมันจะมีแก้มมีสันนะครับอีกอันนึงมันจะค่อนข้างจะเรียบนะครับ ข้อแตกต่างมันมีตรงนี้นะครับ ข้อแตกต่างมันเป็นอย่างนี้ นะครับ จะเห็นว่าถ้าเวลาเราฟันเนี่ย เราจะมันจะให้ความรู้สึกที่แบบ หนักแน่นนะครับให้ความรู้สึกหนักแน่น แล้วก็ให้ความรู้สึกที่มั่นคงนะครับ ให้ความรู้สึกหนักแน่นให้ความรู้สึกที่มั่นคง เห็นไหมครับมันจะจิกลงไปนะครับ นะครับมันจะให้ความรู้สึกที่มั่นคงนะครับไม่เป๋ไปเป๋มานะครับ ซึ่งในขณะเดียวกัน ถ้าสมมุติว่าเป็นคม standard นะครับ นะครับถ้าเป็นคม standard นะครับ นะครับ มันอาการนี้มันจะเกิดเมื่อ เราออกแรงเยอะๆนะครับ เมื่อเราออกแรงเยอะๆถ้าสมมุติเราออกแรง เบาๆมันก็จะไม่ค่อยไปนะครับ มันไปอยู่แต่มันไปนิดเดียวนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราออกแรงเยอะๆปุ๊บ นะครับ เห็นไหมครับ เมื่อเราออกแรงเยอะๆปุ๊บมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับถ้ากรณีฟันเฉียงนะครับ นะครับก็ถ้ากรณีฟันเฉียงถ้าเราออกแรงเยอะๆมันก็จะสะบัดนะครับเพราะฉะนั้น เวลาฟันไม้เนี่ย เราต้องระวังนะครับเวลาฟันไม้ต้องระวังยิ่งกรณีที่ฟัน ลักษณะตัว วี นะครับ ลักษณะตัว วี ถ้าเวลาเราฟันนะครับ โดยในธรรมชาติของการฟันไม้เนี่ย ถ้าเราฟันเข้าหาตัวเราจะถนัดนะครับ ถ้าเราฟันเข้าหาตัวเราจะถนัด แต่ถ้าสมมุติว่าเราฟันออก สมมติถ้าเราฟันออก มันจะไม่ถนัดนะครับ มันจะไม่ถนัดและกรณีนี้ครับ ที่มีดมันแฉลบนะครับเพราะข้างที่เราไม่ถนัดนะครับเพราะบางทีมันจะกระโดดออกอย่างนี้ก็มีนะครับมันจะกระโดดออกจากรอยฟันก็มี นะเพราะฉะนั้นต้องระวังนะครับ เพราะฉะนั้นการฟันในลักษณะนี้ครับต้องใช้ความระมัดระวังนะครับ ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่าถ้าสมมติว่าเวลาเราเราฟันลักษณะนี้ครับ ฟันในลักษณะนี้ใช่ไหมครับ ถ้าสมมุติว่าแก้มมันไปฟาดก่อนนะครับก็คือตรงนี้นะครับ ถ้าแก้มตรงนี้ฟาดก่อนปุ๊บนะครับมันจะทำให้มีดกระเด็นนะครับมันจะทำให้มีดกระเด็นออกกรณีที่เราฟันแรงๆนะครับ แทนที่มันมีดมันจะเกาะเข้าไปนะครับเพราะจริงๆแล้วไอ้คมเนี้ยนะครับ มันออกแบบมาสำหรับ ฟันตรงๆอย่างนี้นะครับ ออกแบบมาสำหรับฟันตรงๆอย่างนี้พอมันเฉียงปุ๊บเนี่ย พอมันเฉียงปุ๊บ บางทีแทนที่ยอดคมจะโดนก่อนกลับเป็นแก้มนะครับถ้าแก้มโดนก่อนปุ๊บมันก็จะสะบัดนะครับมันก็จะสะบัด ซึ่งมันจะไม่เหมือนลักษณะของ มีดคมแบ่งซ้ายขวานะครับ คมแบ่งซ้ายขวานะครับ ข้างหนึ่งจะฟันลงตรงๆอีกข้างหนึ่งจะ จิกนะครับ ข้างหนึ่งฟันลงตรงๆข้างหนึ่งจะจิกนะครับหรือจะเป็นข้างนี้ก็ได้นะครับข้างนี้ ข้างนี้ฟันเฉียงข้างนี้จิกก็ได้นะครับ นะครับจิกก็ได้เห็นไหมครับ ถ้าสมมติมันแฉลบนะครับ ถ้าสมมติมีดแฉลบมันก็แฉลบจะแฉลบอยู่ในนี้นะครับมันก็จะแฉลบอยู่ในนี้กรณีที่มันจะแฉลบก็คือ อย่างสมมุติว่า ผมฟัน สมมติว่า สมมติว่าผมฟันได้ตรงนี้แล้วใช่ไหมครับ กรณีที่มีดนี้แฉลบ อย่างสมมติว่าผมฟันตรงนี้เสร็จปุ๊บใช่ไหมครับ ทีนี้พอผมฟันซ้ำ มีดผมไม่เข้ามาร่องมาร่องเดิมมีดผมมาโดนตรงนี้นะครับ มีดผมมาโดนตรงนี้แทนพอมาโดนตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้ตัวนี้หลุดนะครับพอหลุดปุ๊บมันจะทำให้ทำให้ดูเหมือนมีดแฉลบนะครับแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่มีดแฉลบนะครับก็คือตัวนี้มันขาดกระเด็นแล้วทีนี้ไอ้ฐานของมันขาดไปนะครับ นี่ครับ จะเป็นลักษณะนี้ แล้วฝั่งนี้ก็ นะครับก็คือถ้าสมมติเราจะตัดตัดตรงนี้ต่อเราก็เปิดตรงนี้ใหม่นะครับ เห็นไหมครับมันก็จะระเบิดออกนะครับ นะครับพอระเบิดออกปุ๊บเราก็ตัดตัวนี้ให้ขาดนะครับ มันจะเป็นลักษณะของการตัด ลงไปซ้ำๆอย่างนี้นะครับ และเมื่อตรงนี้มาสุดใช่ไหมครับตรงนี้มาสุดเราจะให้มันขาดแล้วก็ เจาะใหม่นะครับ เห็นไหมครับแล้วก็เจาะใหม่นะครับ เจาะใหม่นะครับเราจะสับทางก็ได้นะครับข้างนี้ก็ได้นะครับ ข้างนี้ก็ได้นะครับ นะครับข้างนี้ก็ได้หรือว่าจะเป็นข้างนี้ก็ได้นะครับ ข้างนี้ก็ได้ได้ทั้งสองทางนะครับ ซึ่งในขณะที่ถ้าเป็นเจ้าตัวคม standard เนี่ย ในขณะที่ถ้าเป็นเจ้าตัว standard นะครับ ถ้าเราจะเห็นทั่วไปก็คือจะฟันในลักษณะนี้ นะครับ ถ้าสมมติจะฟันตรงนี้ต่อก็ต้องมาเปิดตรงนี้ใหม่นะครับ ก็ต้องเปิดตรงนี้นะครับก็ต้องเปิดตรงนี้ใหม่นะครับพอสุดแล้วก็ต้อง เริ่มใหม่นะครับ เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับพอไม้มันเริ่มกว้างไปเรื่อยๆถ้ากรณีที่เป็นไม้ เนื้อแข็งเนื้อเหนียวอะครับ พอมันเปิดตัวนี้ไม่ออกอะครับ มันจะทำให้เราต้องใช้แรงหนักขึ้นนะครับใช้แรงเยอะขึ้นนะครับนี่คือ ข้อแตกต่างนะครับข้อแตกต่างของมีดสองคมนี้นะครับ ที่เห็นชัดเจนที่สุดก็คือเวลาเราฟันลักษณะนี้ครับ เราจะเห็นความแตกต่างชัดเจนมากนะครับ เราจะเห็นความแตกต่างชัดเจนก็คือตรงนี้นะครับ ครับ การรักษาคมนะครับ เห็นไหมครับ การรักษาคมนะครับ เนื่องจากว่าเจ้าตัวเนี้ย มันไม่มีแก้มใช่ไหมครับมันไม่มีแก้มมันไม่มีฐานนะครับมันไม่มีฐานของคม คมเนี้ยจึงอ่อนแอกว่านะครับเพราะมันไม่มีฐานของคมนะครับ ซึ่งมันจะแตกต่างกับเจ้าตัวนี้ เจ้าตัวเนี้ยมันมีฐานของคมก็คือตัวนี้เป็นบ่านะครับบ่าสองข้างรับอยู่นะครับ บ่าสองข้างรองรับอยู่ทีนี้เจ้าตัวเนี้ยเวลาเราฟันลงไปหนักๆครับ ฟันลงไปหนักๆปุ๊บไอ้บ่าตัวเนี้ยจะเป็นตัวเบ่งออกนะครับแล้วทีนี้ทำให้การทำงานของคมเนี่ยนะครับ เผาแผ่วเบาลงนะครับแผ่วเบาก็คือแทนที่มันจะรับเข้าไปเต็มๆใช่ไหมครับพอมีตัวนี้มารับแรงปะทะช่วยมันมันก็เป็นการผ่อนไม่ให้คมเนี่ยใช้งานเยอะจนเกินไปนะครับ นะครับจะเห็นว่า มันยังหวานอยู่นะครับถ้าเวลาเราเห็นหลายๆคลิปที่เขาทดสอบมีดกันนะครับก็คือจะคมตัวนี้แหละนะครับเพราะว่า ถึงแม้จะฟันหนักๆนะครับแต่มันก็ยังหวานอยู่นะครับ เพราะว่าคมมันไม่ได้ใช้ทั้งหมดนะครับ เพราะว่าคมไม่ได้ใช้ทั้งหมดนะครับเพราะมันมีบ่าตัวนี้ช่วยด้วยนะครับซึ่งในขณะที่ตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยก็คือจะใช้คมทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้จะใช้คมทั้งหมดนะครับตัวนี้มันจึงไม่หวานนะครับมันจึงไม่หวานเพราะเวลาหลังจากใช้งานแล้วมันจึงไม่หวานนะครับเพราะว่าคมตัวนี้จะโดนใช้ทั้งหมดนะครับ เนื่องจากว่าคมตัวนั้นแข็งแรงกว่าคมตัวนี้นะครับ และทีนี้เราก็มีส่วนที่มาทดแทนนะครับ พอคมตัวนี้บอบบางกว่านะครับบอบบางกว่าแต่มันเกาะดีกว่านะครับ พอมันเกาะดีกว่าปุ๊บสิ่งที่ได้มาทดแทนก็คือ เราไม่ต้องฟันแรงนะครับ เพราะยังไงมันก็เกาะนะครับ เราไม่ต้องฟันแรงนะครับ นะครับเราไม่ต้องฟันแรงยังไงมันก็เกาะนะครับ เห็นไหมครับ ฟันค่อยๆนะครับฟันเบาๆมันก็เกาะ ซึ่งมันก็จะเป็นลักษณะของการถนอมคมด้วยนะครับ เป็นลักษณะของการถนอมคมด้วยนะครับก็คือยืดอายุการใช้งานของคมนั่นแหละนะครับ ในขณะที่อีกตัวหนึ่งนะครับ ในขณะที่อีกตัวหนึ่งก็คือ standard นะครับ standard ถ้าเราฟันอย่างนี้นะครับมันก็จะไม่เกาะนะครับเราต้องหักนิดนึงครับ พอหักหักนิดนึงปุ๊บมันถึงจะเกาะ พอมันเกาะปุ๊บนะครับ พอไม้เริ่มตัดเริ่ม เริ่มไม่เฉียงแล้วนะครับพอไม้เริ่มตัดไม่เฉียงแล้วแรงต้านมันก็จะเยอะนะครับทีนี้พอแรงต้านเยอะปุ๊บนะครับ เราก็จะมีตัวนี้มาชดเชยก็คือบ่าตัวนี้นะครับ มีบ่าตัวนี้มาชดเชยครับหลังจากที่เราฟันหนักนะครับพอฟันหนักปุ๊บบ่าตัวนี้ก็ก็จะมาชดเชยนะครับมาชดเชยไม่ให้คมเนี่ยทำงานหนักจนเกินไปนะครับซึ่ง เราก็ได้อย่างเสียอย่างนะครับตัวนี้คมบางนะครับ ในส่วนของหน้าคมบางกว่านะครับ หน้าคมบางกว่าแต่เราก็ไม่ต้องฟันแรงนะครับ แล้วก็แล้วก็ได้ได้ตัวนี้มานะครับ หน้าคมแรงหน้าคมบาง หน้าคมบางนะครับแต่เราไม่ต้องออกแรงเยอะในการฟันนะครับ ตัวนี้ หน้าคมหนาเราฟันแรงแต่ว่าเราก็จะมีบ่าตัวนี้ที่มาชดเชยนั่นเองนะครับ นะครับนี่คือข้อดีข้อด้อยนะครับ ของมีดสองคมนี้นะครับของมีดคม standard และคม แบ่งซ้ายขวานะครับในการตัดในการฟันนะครับ แต่ ถ้าสมมติว่าเป็นการถากนะครับ เป็นการถากการเหลานะครับ เราต้องข้ามมาหาตัวนี้ครับ เราต้องข้ามมาหาตัวนี้เพราะว่า คมนี้นะครับคมนี้การถากการเหลามันจะ control ยากมากนะครับ มันจะ control ยากมากซึ่งมันจะไม่เหมือนตัวนี้นะครับตัวนี้จะง่ายกว่านะครับแต่เราก็ต้องแยกด้วยนะครับว่ามือซ้ายมือขวานะครับโดยธรรมชาติของคนเรานะครับเวลาจับมีดปุ๊บเราจับมีดร้อยครั้ง ผมเชื่อว่า เก้าสิบ กว่าครั้งนะครับ เราจะต้องจับข้างที่เราถนัดเพื่อใช้งานนะครับ เพราะฉะนั้น เราจึงมีความจำเป็นที่ต้องแบ่งซ้ายขวานะครับ เพื่อ งานที่มัน ถนัดที่มัน ทำงานได้สะดวกกว่านะครับ สมกับที่มัน ถูกสร้างมาเพื่อเป็นเครื่องมือเครื่องทุ่นแรงนะครับ หวังว่าคลิปนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์สำหรับ หลายๆท่านนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ